สวัสดีค่ะ วันนี้ออยมาดูเคสของ หนึ่งศูนย์สามห้า นะคะว่า เอ่อ มันมีแผงหนึ่งที่มัน drop กว่าคนอื่น เดี๋ยวจะมาดูว่าเวลาออยเช็คเนี่ย ออยเช็คยังไงนะคะ ขั้นแรกออยก็ต้องเปิดเข้าไป site นี้ก่อน หนึ่งศูนย์สามห้า เสร็จปุ๊บเมื่อเราคลิกที่ คลิกที่แผงเนี่ย นะคะ ปกติถ้าเราคลิกที่แผงเนี่ย เอ่อ มันจะมีกราฟแบบนี้อยู่ อ่า เสร็จปุ๊บ ออยก็ปิดหมดก่อน เพื่อความไม่งง เราก็มาดู ดี ซี voltage ก่อน เช็ค ดี ซี ก่อน ช่วงเช้าขึ้นเป็น สี่สิบเอ็ด เราก็ไล่ดู voltage โอเคนะคะ พอช่วงเย็นก็ไม่มีละ ช่วงเช้าก็กลับมาทำงานใหม่ โอเค ขึ้นมา มีตรงนี้นี่ที่มีเมฆ โอเคไหม อันนี้ที่ drop ไป อันนี้เหมือนจะ drop ทุกแผง คือออยเอาหลักการของออยคือเอาแผงข้างๆอะเทียบกัน อ่าเราดู ดี ซี เสร็จดู ดี ซี current นะ แล้วก็ temp ไม่ได้มีปัญหา เสร็จปุ๊บเราก็โหลดนะคะ แล้วก็เก็บไฟล์ไว้ อันนี้แล้วก็เสร็จปุ๊บ เรามาดู สี่ห้าสอง ปิดหมดเหมือนกัน เริ่มใหม่ เราก็มาดูอีกรอบหนึ่ง ไปในทางทิศทางเดียวกัน อยู่ สี่สิบ กว่าเหมือนกัน โอเค แล้วก็จำได้ไหม drop ตรงนี้ drop เหมือนกัน มันก็ไม่ได้ผิดแผกอะไร น่าจะมีเมฆก้อนใหญ่ อืม โอเค มีแค่ตรงนี้นะฮะ ที่เหมือนจะผิดแผกไปหน่อย เนาะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูอันเดิมก่อน ขออีกรอบหนึ่ง จริงด้วย โอเค งั้นเราสังเกตนะคะ สองวันนี้เนาะ เราก็ดูก่อนว่า ดี ซี voltage เนี่ย มันมีช่วงนั้นที่ ที่ดูแปลกๆ ตรงช่วงนี้ เหมือนค่ามันแบบค้างอะ ใช้ภาษานี้ได้ไหม อะ เรามาดู ดี ซี ดี ซี ก็จะเกิดขึ้นเมื่อตอนที่มีแดดนะคะ อืม โอเค มันก็จ่ายได้มากสุดอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์สาม นี่วิธีดู ออยก็จะขลายวันนี้เมฆน้อยเนาะ โอเค วันที่จ่ายพีคๆก็จ่ายได้เกือบ สิบเอ็ด นะคะ เสร็จปุ๊บ อืม วันนี้ก็จ่ายได้ แปดจุดหก เนาะ ร้อยก็เดี๋ยวเอากราฟอะไปเทียบกัน Temp Temp ไม่มีอะไร หกสิบ เอ ซี ก็ปกติ เอ ซี Voltage ก็มาปกติ โอเค วิธีนะคะ ออยก็จะเช็คอย่างเงี้ยให้ทีละแผงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันเริ่มน้อยกว่าตั้งแต่ช่วงไหน ดูอย่างนี้อาจจะไม่เห็นนะ ดูอย่างนี้ดีกว่า ดูได้หลายแผง แผงนี้นะคะที่มีปัญหา มันน้อยมาตั้งแต่อันนี้ก็น้อยกว่า อันนี้ไม่น้อยกว่าละ อันนี้ก็ไม่น้อยกว่า อันนี้น้อยกว่า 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 แสดงว่าน้อยกว่า น้อยกว่า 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 อืม ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ น้อยกว่า หนึ่งจุดแปดเจ็ด อืม เดี๋ยวเราอาจจะต้องเข้าไปดู ที่เห็นเนี่ยค่ะ คือมันเหมือนต้นไม้หรือเปล่า เบื้องต้นเนี่ยต้องขึ้นไปดูว่าแผงอะค่ะ เอ่อ มันมีอะไรที่มันไปปกคลุมหรือเปล่านะคะ ช่วงนี้ไม่น้อยกว่า อืม โอเค มันเริ่มมาตั้งแต่ สิบเอ็ด มีนา สิบเอ็ด มีนา อะ สิบเอ็ด มีนาค่ะที่เห็นชัด ๆ เลย ส่วนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวจะต้องขอลูกค้าถ่ายรูปนิดหนึ่ง ตรงมุมนั้นว่ามันมีอะไรที่แบบพอจะเป็นไปได้ไหม เราจะได้เตรียมเครื่องมือไปก่อนนะคะ แต่เบื้องต้นน่ะคิดว่าแผงไม่ได้เสีย เพราะว่า ดี ซี Voltage กับ ดี ซี Current น่ะมาโอเค จริงด้วย ก่อนหน้านี้เท่า ๆกันหมด เพิ่งมาเป็นตอน สิบเอ็ด มีนา โอเค เดี๋ยวต่อไปเราก็จะต้องบอกลูกค้าว่า พี่คะรบกวนถ่ายมุมนั้นนิดหนึ่งได้ไหมคะ ว่ามันมีอะไรสูงอะไรยื่นขึ้นไปหรือเปล่านะคะ ก่อนที่จะเข้าไปหานะ โอเค อันนี้คือเบื้องต้นนะคะ เวลาออยทำงานให้ลูกค้านะจ๊ะ สวัสดีครับ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อว่ามันเกิดเพราะอะไรนะ